คะยังอยู่กันในเรื่องของสถานการณ์น้ำในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางน้ำในลำน้ำฝางจังหวัดเชียงใหม่เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่2ตำบล3หมู่บ้านราษฎรค่ะได้รับความเดือดร้อน27ครัวเรือน ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางเปิดเผยว่าวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะอำเภอฝางเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนวันที่15กรกฎาคมซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยน้ำในลำน้ำฝางเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนและพื้นที่ทางการเกษตรพืชผลทางการเกษตรเสียหายส่งผลกระทบในพื้นที่2ตำบล3หมู่บ้านราษฎรค่ะได้รับความเดือดร้อน27ครัวเรือน81คนประกอบด้วยหมู่ที่1ตำบลแม่ข่าแม่น้ำฝางค่ะได้ไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนได้รับความเดือดร้อน7ครัวเรือน21คนหมู่ที่2และหมู่ที่10ตำบลสันทรายลำน้ำฝางค่ะได้ไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนได้รับความเดือดร้อน20ครัวเรือน
ทั้งนี้ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการสรรพกำลังเข้าร่วมเปิดเส้นทางให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและได้สั่งการกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำครับ